ทำอะไรโดนบ้าน
เดี๋ยวพี่เอา GPS เอ้ยเอาหมดออกเองเป็นคนคอยกดอันนี้
เริ่มโดนเยอะ
ยิง
เอ้ยวัด
ยิงยิง สวย
ได้
ยิงยางไล่ยิงยางเรื่อยๆ ยิงยางให้มันขี่ยากก่อน
ชุบเพื่อนกันนะแต่ดูกันถ้ามันล้มหมด
ส่ง
ตามเรื่อยๆตามเรื่อยๆมันโลกมันโลกตามเรื่อย
โอเคเพื่อนแล้วเพื่อนรอเล่นได้ ไปเรื่อยๆจริง
ไปเอาเพื่อนมาชุบ ชุบเลย
ๆยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยขอไปนึง สวย แม่นมาก แม่นมาก
ชุบอีกชุบอีกให้ไปชุบอีกเฮ้ยใครเหม่อวะเนี่ย
มา
โซนออกขวามาว่าโซนออกขวามาออกขวามา
ยิงล้อมายิงล้อมันก่อน
ช่วยชุบเพื่อนชุบเพื่อนอันนี้เพื่อนปะ
ไม่ใช่ส่งมัน
ปล่อยอุ้ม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 ไว้อุ้มไว้อุ้มติดมือไว้